สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Shock Tonight ค่ำคืนแห่งความหลอน และนี่ก็เป็นหนังสือเสียงทางช่อง Shock Tonight ที่จะเอาเรื่องราวหลอนๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ผ่านรูปแบบตัวหนังสือเสียง และเรื่องราวในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่อง กฎ ในการพักห้อง สี่ศูนย์สาม ครับ มีห้องเหลือไหมครับ ผมตะโกนถามพนักงานเคาน์เตอร์โรงแรมตอนกลางดึก ไม่อยากทำแบบนี้หรอก แต่วันนี้รถของผมดันเสีย พนักงานสาวอ้ำอึ้งไป มองจอระบบของโรงแรมไป คือมันก็มีเหลืออยู่ค่ะ แต่ว่า เธอหยุดไปสักพัก แต่อะไรก็ช่างเถอะครับ ผมยินดีรับทุกอย่าง ผมยืนยันเสียงแข็ง ทำให้เธอยอมกดแป้นพิมพ์ จากนั้นเธอก็ยื่นกระดาษให้ผมแผ่นหนึ่ง ปกติแล้วห้อง สี่ศูนย์สาม จะไม่เปิด แต่ว่าถ้าจะพักจริงๆ ช่วยอ่านกฎพวกนี้ด้วยนะคะ ผมรับกระดาษแล้วขึ้นไปยังห้องของผม ผมเปิดประตูห้องแล้วมองไปด้านใน ไม่มีอะไรน่าสนใจ มันก็คือห้องโรงแรมทั่วๆไปแค่นั้น แต่ผมเองก็ดันรู้สึกแปลกๆเล็กน้อย อยู่ดีๆผมก็ขนลุก ตอนที่ก้าวเท้าเหยียบพื้นห้อง หลังจากที่ผมเอากระเป๋าสัมภาระวางที่พื้น ล้มตัวลงบนเตียง และเอากระดาษยับๆขึ้นมาอ่าน กฎในการพักห้อง สี่ศูนย์สาม กฎข้อที่หนึ่ง ห้องนี้สามารถพักได้เพียงคนเดียวเท่านั้น อย่าได้พาคนอื่นมาพักเด็ดขาด กฎข้อที่สอง ห้ามทิ้งของส่วนตัวไว้ในห้องน้ำ ให้นำทุกอย่างออก เมื่อทำธุระเสร็จทุกครั้ง กฎข้อที่สาม ห้ามมองออกนอกหน้าต่างเด็ดขาด ในช่วงเวลาห้าทุ่มถึงตีสอง กฎข้อที่สี่ ห้ามลืมกดชักโครกเด็ดขาด กฎข้อที่ห้า ห้ามใช้ผ้าเช็ดตัวของตนเอง ให้ใช้ของโรงแรมเท่านั้น กฎข้อที่หก อย่าสนใจเสียงอาบน้ำตอนตีสอง ห้ามเปิดห้องน้ำเด็ดขาด หากไม่ได้เปิดไว้ก่อนหน้า กฎข้อที่เจ็ด อย่าสนใจเสียงกดชักโครกตอนตีสี่ ห้ามเปิดห้องน้ำเด็ดขาด หากไม่ได้เปิดไว้ก่อนหน้า กฎข้อที่แปด ห้ามสูบบุหรี่เด็ดขาด แม้ว่าห้อง สี่ศูนย์สาม เป็นห้องที่สามารถสูบบุหรี่ได้ กฎข้อแรก ข้อสี่ และข้อแปด ดูสมเหตุสมผล แต่กฎอื่นๆมันดูแปลกๆผมดูกระดาษอีกด้าน แต่โชคดีที่มันว่างเปล่า ผมมองว่ามันไร้สาระ คงเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา เพื่อแกล้งคนที่มาพักที่นี่แน่ๆสงสัยผมคงต้องไปคอมเพลนกับทางโรงแรมซะแล้ว แต่คืนนี้การนอนคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมอาบน้ำแปรงฟัน แล้วแล้วผมก็เตรียมเข้านอน เสียดายที่ผมไม่สามารถแช่น้ำในอ่างหรือดูทีวีชิวๆได้ เพราะว่าผมต้องไปทำธุระต่อในตอนเช้า ผมนอนไปในตอนสี่ทุ่ม ผมตื่นมาในตอนห้าทุ่มกว่า ห้องผมมีเสียงเคาะหน้าต่างสองสามครั้งเป็นจังหวะ ตอนแรกผมก็จะทำเป็นไม่สนใจ เพราะบางทีพวกคนบ้าอะไรก็อาจจะมาเคาะประตู ในจังหวะที่เปลือกตาจะปิดนั้น มันก็เปิดอย่างฉับพลันอีก ครั้งในตอนที่ผมเพิ่งนึกได้ว่าผมอยู่ที่ชั้นสี่ของโรงแรม ผมพยายามมองไปที่หน้าต่าง แต่ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย ที่หน้าต่างมีม่านบังไว้อยู่ ผมเห็นเงาใครบางคนเอามือทั้งสองข้างเกาะหน้าต่างเอาไว้ ร่างมันดูผอมซีดประหลาดๆมันดูเหมือนกับกิ่งไม้มากกว่าลำตัวของคน มันยังคงเคาะต่อไป ผมถอยห่างเอาหลังชิดกำแพง โชคดีที่เงานั้นมันมุดหายไปด้านล่าง ผมไม่รู้ว่าผมหูฝาดหรือตาฝาดหรือเปล่า แต่สมองส่วนเหตุผลบอกผมว่าอย่างนั้น สุดท้ายผมก็ต้องกลับไปนอนหลังจากที่ผมแน่ใจแล้วว่าไม่มีเสียงเคาะกระจก ในคืนนั้นผมฝัน ผมอยู่ในห้องของโรงแรมที่ผมพัก แต่สภาพของมันต่างกับที่ผมจำได้ ทีวีไม่ได้อยู่ตรงนี้ ผมได้ยินเสียงใครบางคนอาบน้ำ และผมก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนแก้ผ้าอยู่ที่เตียงของผม ผมสะดุ้งตื่น แต่เสียงอาบน้ำก็ยังคงอยู่สักพัก ก่อนที่มันจะหายไปในที่สุด สุดท้ายผมก็กลับไปฝันเหมือนเดิม สถานที่ก็ยังคงเป็นโรงแรมเช่นเคย แต่รอบนี้ผมเห็นเด็กๆนั่งอยู่ที่เตียง และมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ไม่มีใครมองเห็นผม ผมได้ยินเสียงกดชักโครก สักพักผู้ชายร่างใหญ่ กล้ามโตก็เดินออกมา เขาเรียกพวกเด็กๆ และทุกคนก็ออกไปจากห้องโรงแรม ผมได้ยินเสียงกดชักโครกอีกครั้ง แต่รอบนี้ผมสะดุ้งขึ้นมา ผมตื่นขึ้น ผมเดินไปที่ประตูห้องน้ำ แต่มันก็ยังปิดอยู่ ผมกลับไปเอนกายลงบนเตียงต่อ ผมตื่นจากเสียงนาฬิกาปลุกตอนหกโมงเช้า เก็บของทุกอย่าง และลงมาเช็คเอาท์ที่เคาน์เตอร์ เช็คเอาท์ห้อง สี่ศูนย์สาม ครับ อะอะอะไรนะคะ เราไม่ได้เปิดห้องนี้นะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่เมื่อคืนพนักงานให้ผมนอนพักห้องนี้อ่ะ แถมยังมีกฎแปลกๆ มาให้ผมได้ต้องทำตามอีกอ่ะ พนักงานเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ผู้หญิงครับ คุณน่าจะโดนผีหลอกแล้วล่ะค่ะ ที่นี่ไม่มีพนักงานกะดึกเป็นผู้หญิง ในเมื่อคุณออกมาจากห้อง สี่ศูนย์สาม จริงๆ ทางเราจะไม่คิดเงินคุณ ขอแค่อย่าพูดอะไรเกี่ยวกับห้องนี้เลยนะคะ ดิฉันขอร้องล่ะค่ะ ไได้ครับ พอรู้จักร้านซ่อมรถแถวนี้ไหมครับ ตอนนี้รถผมเสียครับ เธอให้รายชื่อโทรศัพท์ของร้านซ่อมรถที่อยู่แถวนี้ ผมขอบคุณเธอ ก่อนที่เธอจะยื่นสร้อยที่มีแผ่นไม้ที่มีเลขสองร้อยติดอยู่ ถ้าเข้าห้อง สี่ศูนย์สาม ไปแล้ว ให้ใส่สร้อยนี้เป็นเวลาหนึ่งคืนนะคะ พวกที่อยู่ในห้องจะตามไม่เจอ ผมพยักหน้ารับมันไว้ ผมอาจจะเชื่อเรื่องพนักงานผู้หญิงนะ แต่กฎบ้าบอแปลกๆ ผมว่ามันเป็นเรื่องแต่งแน่นอน เพราะว่าผมไม่เห็นจะมีอะไรแปลกๆเลย ถ้าไม่นับฝันที่ตรงกับกฎอะนะ แต่ผมก็อาจจะคิดไปเองก็ได้ เมื่อรถผมซ่อมเสร็จและทำธุระของผมเสร็จ ผมก็ขับรถกลับบ้านทันที ผมไม่ได้ใส่สร้อยที่ได้รับมาหรอกนะ ทุกอย่างก็ดูปกติ จนตอนที่ผมเตรียมอาบน้ำนอน แปรงสีฟันของผมดูบานกว่าที่ผมคิดเล็กน้อย และยาสีฟันดูเหมือนว่าจะหมดเร็วกว่าปกติ และในตอนที่ผมสระผมนั้น ผมก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจ้องผมอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้เจออะไร และช่วงที่สยองที่สุดก็มาถึง เมื่อผมเอนกายลงบนเตียงนุ่มๆของผม ผมได้ยินเสียงเคาะประตู ที่รัก คุณอยู่หรือเปล่า ผมสะดุ้งดีดตัวออกจากเตียง ผมอยู่คนเดียว และผมก็ไม่มีแฟนด้วย แม่ครับ ให้ผมเข้าไปได้ไหม เสียงนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงของเด็กราวๆสิบขวบได้ เจนนี่ เปิดให้ผมเข้าไปเดี๋ยวนี้ ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นเสียงผู้ชาย เสียงเขายังดังต่อไปเรื่อยๆ และมันไม่ยอมหยุดเลยแม้แต่น้อย คุณปีเตอร์ เข้ามาเดี๋ยวนี้ ออกมาได้แล้วฮะ หลาน ออกมาได้แล้ว เอาของมาส่งแล้วค่ะ มันเปลี่ยนเสียงและคำที่เรียกเรื่อยๆ แต่มันไม่เคยเรียกผมถูกเลยแม้แต่ครั้งเดียว สุดท้ายผมได้ยินสิ่งที่มันทำให้ผมเข้าใจทุกอย่าง คุณยังไม่ได้ออกจากห้อง สี่ศูนย์สาม นะคะ ให้ฉันพาคุณออกไปเถอะค่ะ มันคือเสียงของพนักงานสาวที่ให้กฎกับผมเมื่อคืน และผมนึกขึ้นได้ว่าผมละเมิดกฎข้อหนึ่ง ผมทิ้งแปรงสีฟันและยาสีฟันไว้ในห้องน้ำ ผมหาสร้อยคอที่ผมได้มา แต่ผมก็หามันไม่เจอ คุณคะ คุณต้องออกมาแล้วนะคะ ขออนุญาตเปิดประตูเข้าไปนะคะ เสียงของเธอจบลงพร้อมกับเสียงปลดล็อกประตูห้องนอน และหลังจากนั้น ประตูห้องนอนก็ถูกแง้มออกมา คุณไม่ได้ทำตามกฎสินะคะ เสียใจด้วยนะคะ ฉันคงพากายหยาบของคุณออกไปไม่ได้ แต่ถ้าแค่วิญญาณ ฉันช่วยคุณได้ค่ะ มันจะไม่เจ็บค่ะ แค่อย่าหลบฉันก็พอนะคะ คอนี่ ช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ <laughs> และนี่ก็เป็นเรื่องราวแปลกๆของกฎในการพักห้อง สี่ศูนย์สาม ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับ ไม่แน่นะ ถ้าเพื่อนๆไปพักโรงแรมเนี่ย ลองสังเกตดีๆนะครับว่าใช่ห้อง สี่ศูนย์สาม หรือเปล่า ไม่แน่อาจจะเจอโรงแรม โรงแรมนี้ก็ได้นะครับ และเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ นักเขียนที่มีชื่อว่า I am Moss ด้วยนะครับผมที่ส่งเรื่องราวเรื่องนี้มาให้ผมได้อ่านให้กับเพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องราวแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมส่งมาให้ผมได้อ่านให้กับเพื่อนๆฟังด้วยนะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้รับรู้เรื่องราวหลอนๆจากคุณผู้ฟังในช่องของผมนั่นเองครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมแวะไปกดติดตามให้กับนักเขียนด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับผม และก่อนจะจากกันไปนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ และเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร คอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ